ตำบลนรสิงห์ อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง มีลักษณะเป็นที่ลุ่ม มีระบบชลประทาน ครอบคลุมพื้นที่การเกษตร แต่เนื่องจากประสบปัญหาภัยแล้ง ทำให้มีน้ำไม่เพียงพอต่อการประกอบอาชีพด้านการเกษตร รวมทั้งอาชีพอื่น ๆ ที่มีความจำเป็นจะต้องใช้น้ำจำนวนมาก จากปัญหาดังกล่าว ทำให้กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกผักสวนครัวปลอดภัยจากสารพิษ หมู่ที่ หก ตำบลนรสิงห์ อำเภอป่าโมก ได้เสนอโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณ ผ่านเวทีชุมชน ตามแผนพัฒนาอาชีพเกษตรกร ซึ่งโครงการดังกล่าว เน้นการจ้างแรงงานในชุมชน เพื่อให้เกิดรายได้เสริมในช่วงหน้าแล้ง ซึ่งเกษตรกรไม่สามารถประกอบอาชีพหลักได้ และยังเป็นแหล่งเรียนรู้การปลูกผักสวนครัวปลอดสารพิษให้กับชุมชน อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการพึ่งพากันเองของคนในชุมชน ทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง ผลผลิตที่ได้ กลุ่มเกษตรกรนำไปจำหน่ายในตลาดนัดเกษตรกร ตลาดสด และร้านค้าของชุมชน ทำให้กลุ่มเกษตรกรมีรายได้ เกิดกองทุนหมุนเวียน เพื่อใช้ดำเนินกิจกรรม ทำให้โครงการมีความยั่งยืนต่อไป
ดิฉันชื่อนางละเอียดมีดีเป็นเกษตรกรทำผักรวมกลุ่มตอนนี้ทำนาไม่ได้น้ำไม่มีก็เลยทำผักเป็นอาชีพเสริมเมื่อเช้าตัดมะระได้แปดสิบโลไปขายตลาดสุพรรณโลละสิบสี่บาทมีรายได้ดีเกษตรกรยิ้มได้
สวัสดีค่ะฉันชื่อนางวัฒนารัตน์อมรชัย เป็นประธานกลุ่มปลูกผักปลอดภัยจากสารพิษ หมู่หกตำบลนรสิงห์ ตอนนี้มีสมาชิกในกลุ่มประมาณสิบคนนะปลูกได้ปลูกแตงฟ้ามะระจีน และก็พริกซุปเปอร์ฮอต ตอนนี้ได้ผลผลิตแตงฟ้าได้เก็บหมดไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้เรากำลังเก็บมะระจีนและก็พริก ผลผลิตแตงฟ้ามีรายได้ แปดหมื่นสองพันห้าร้อยบาท มาเงินมีเงินหมุนเวียนในกลุ่ม ในกลุ่มสมาชิก